สวัสดีครับ เจอแล้วผม ช่องสถานี บี ที เอส สะพานตากสินกับวุฒิศรีสะอาด ทางทีแนลครับ ก็ บรรยากาศดีช่วงเย็นครับ ก็ผมไทยท่าเรือครับ อยู่บริเวณ แม่น้ำ เจ้าพระยาครับ ก็ผมอยู่บริเวณ สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ก็ผมไทยท่าเรือครับ ก็ โอ้นี่ลมดีครับ ก็ผมไทยท่าเรือครับ แต่ เดี๋ยวผมไทยรถไฟฟ้า บี ที เอส ด้วยครับ โอ้มาแล้วเรือ ก็จะเดผมไทยท่าเรือครับ นู่นเรือเล็กไปแล้ว โอ้เรือเยอะมากครับ ก็ชมตรงประการดีครับ ก็รถติดไม่ค่อยอะไรนี่ครับในช่วงวันอาทิตย์ครับ โอ้เรือมาแล้ว คนต่างชาติก็คนชาวจีนด้วย อันนี้ครับเรือ สาครครับ โอ้ผู้โดยสารเยอะเว้ยครับ ผู้โดยสารรอครับ โอ้ เข้าจอด ข้ามเรือสาครครับ มีผู้โดยสารเยอะเว้ยครับ ข้างบนไอ้ชั้นสอง นี่เห็นไหม โอ้มาแล้ว โอ้มาด้วยสองคันนี่ไง วิว วิว โอ้ วิว โอ้ โอ้หลังนี่มาด้วย ก็ ข้ามเรือครับ นี่ข้างบน หลายคันครับ มีร้านใหญ่ครับ โอ้มี มีอาหารกินด้วยที่ท่าเรือครับ ก็ หลายสมที่ นะครับ ที่ท่าเรือจอดอยู่ครับ โอ้มาแล้ว เรียกอะไรหนุ่มวะ มาแล้วมาแล้ว ก็ผ่าน สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชครับ ก็ บนฟ้าไม่ค่อยอะไรครับ ก็ อันนี้วัด เจ้าอานาวาครับ ไปแล้ว แต่ช่วงไอ้สวนสังงูนครับ เอ เออะไรลงว่าผมเคยไปแล้ว แต่ชื่อ รี งงว่าเออะไรว่า เอตะโกเอ ผมงงว่ะ จำไม่ได้ผมเคยไปแล้ว โอ้เสียงรถไฟฟ้าด้วย โอ้มาแล้ว โอ้มาแล้ว ผู้โดยสารเยอะเท่าไหร่ครับ โอ้เสียงรถไฟฟ้า บี ที เอส ใส่สีลมด้วย โอ้ไปแล้ว โอ้เรือสองคันด้วยแข่งกัน มีสาม โอ้เรือสองสองคันสามคันจอดอยู่ โอ้มาแล้ว
ได้เลยนะคะเอาแบบเป็นเล่เล่
อู้ น้ำใหญ่เลย ลมอยู่นี่ โอ้ ใหญ่มากเลย โอ้แอร์ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดมีทั้งหมดแปดตัวครับเขาหลมไป แอร์เครื่องปรับอากาศนะครับ เครื่องอากาศมีทั้งหมดแปดตัวครับ ไปแล้ว มีคนต่างชาติด้วยคนไทยคนต่างชาติก็คนชาวจีนด้วย ไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ เฮ้ยไอ้จู โอ้บายบายผมด้วย โอ้เครื่องอาหารด้วย โอ้ใหญ่อย่างด้วย แต่ถ้าเรือมีอาหารด้วยครับ ไปแล้ว มี มีรักน้องเอนักร้องด้วยเขาร้องชาวชาวชาติครับก็คนจีนด้วย โอ้มีเรือด้วย ก็ เขาไปเที่ยวเรือครับ ที่แม่น้ำเจ้าพระยา สวยงามมากเลย โอ้นี่เรือแข่งด้วย โอ้มาแล้วมาแล้วมาแล้ว มาแล้ว เฮ้ยดู โอ้มีอาหารด้วยครับ มีนักร้องด้วยครับ โอ้มีอาหารกินด้วยครับ โอ้กลับเรือครับ โอ้มาแล้ว โอ้มีตะต่างด้วยครับ โอ้ได้ยินเสียงรถไฟฟ้า บี ที เอส ด้วย โอ้หลายหลายคันด้วย นี่นี่กลับครับ โอ้มาแล้ว โอ้นี่กลับเรือครับ มาแล้ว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  ก็ใกล้ช่วงเย็นครับ โอ้ควันดำเลย <laughs> ควันดำ ไอ สามพันครับ กลับเรือแล้ว อ๋ออยู่แล้วไงอยู่แล้วไง โอ้มาแล้ว อันนี้กลับเรือครับ โอ้มีสาวสามคนด้วย โอ้มีอาหารกินด้วยครับ โอ้มาแล้ว อยู่นี่อยู่นี่ นี่มาใหม่ผมด้วย เอฟยู เอฟยูโอ้มีใบใบผมด้วยทุกคน ไปแล้วผ่าน สะพานสมเด็จ พระ พระเจ้าตากสินมหาราชครับ โอ้มาแล้ว มีเรือสำคัญครับ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว โอ้มีคนชาวจีนด้วย มีนักร้องด้วย โอ้มีคนไม่ไปด้วย ดู โอ้นี่อาหารครับ มีกุ้งด้วย โอ้เห็นกุ้งไหม เดี๋ยวขอจบ คลิปวิวแค่นี้ครับ เดี๋ยวผมไทยรถไฟฟ้า บี ที เอส มากครับเดี๋ยวขอจบแค่นี้ครับ กดช่อง สถานี บี ที เอส สะพานสิงห์กับบุษรา กดไลค์ กดแชร์เว้ยอันนี้ลาก่อนสวัสดีครับ